นางก็พูดเลย พูดแล้วกรี๊ดมาก กรี๊ดมากวันนางเราให้มาปุ๊บโอ๊ยคนในไลฟ์ตกใจคนดูจาก700อ่ะจาก600-700พุ่งทะยานไป1,300อ่ะ นายอ่อนดัดง่ายไม่แก่ดัดยักษ์ใช่แล้วหนึ่งก็เลยบอกว่า ฟังเรื่องลูกแล้วมีความสุขมากหนึ่งเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ support ลูกสุดๆเลยนะก็คือแต่หนึ่งไม่มีเวลาพาเขาเที่ยวเนาะ ช่วงที่ผ่านมาเหมือนหนึ่งไม่มีเวลา ตั้งแต่สมัยเล็กตอนที่เอามานั่งไลฟ์บาร์จนตอนนี้จะมั่มใช่มีความเป็นแม่ส่งเรียนต้องเป็นดีนะมีลูกคนค่ะสมัยกับมิลินอ้วนแข่งกันเลยใช่ สมัยกับมิลินเนี่ยอ้วนแข่งกันเลยแต่ว่าไมค์อ้วนกว่ามิลินไมค์จะ แน่นแล้วก็มิลินเขาก็ยังขวบกว่าๆอยู่เนาะเขาก็จะมีใกล้ๆตามพี่สมัยอ่ะอาจจะตามๆกันชอบให้หวยเป็นแม่นางให้หวยแม่นกว่านะนางให้หวยแม่นกว่าหนึ่งอีกนะไมค์อ่ะใครตามจะรู้ว่ามันให้แม่นมากแต่มันไม่ค่อยให้นะมันหยิ่งมาก เด็กแต่ละคนมีความรักตัวเองเท่านั้นจริงๆคือบางคนไม่แยกแยะค่ะพี่พัทลินหนึ่งจะบอกว่าบางคนไม่แยกแยะเกลียดเราแต่ด่าลูกเรา เกลียดเรานะเกลียดเราไม่ชอบเราแต่ไปด่าลูกเราไอ้ด่าเราเรารับได้บูลลี่หน้าตาอุ้ยนั่นหน้าผากเหรอทำไมนี่หนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเป็นคนที่ภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มกับหน้าผากตัวเองหนึ่งชอบมากหนึ่งชอบหัวเถิกๆแบบนี้และล้านแบบนี้ชอบมากนะจริงๆชอบแล้วก็จมูกอันนี้เป็นจมูกชมพู่ที่หนึ่งทำตามโหงวเฮ้งนะตอนที่หนึ่งยังไม่แก้ตอนที่หนึ่งยังไม่แก้หมอก็บอกว่าจมูกไม่ดีแล้วหนึ่งก็ไปแก้เขาก็ถามว่าจะเอาสวยหรือจะเอารวยถ้าเอาสวยก็คือแก้ใหม่ได้ให้มันเชิดให้มันสูงกว่าเดิมได้หนึ่งก็บอกเอารวยหนึ่งก็เลือกรวยเนาะก็ได้ทำอันนี้มาก็ได้100 ล้านเลยนะคะทรงนี้มาก็ได้100 ล้านเลย คือหนึ่งเป็นคนที่เราก็รู้ว่าตัวเราไม่ได้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีไม่ใช่นะคะแต่ก็ คนก็มักจะบูลลี่เราเป็นประจำแต่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบอินกับคำพูดเขาอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่หนึ่งจะอินเลยแล้วหนึ่งจะรู้สึกรับไม่ได้แล้วก็โกรธแล้วก็ไม่มีวันยอมเลยก็คือลูก หนึ่งเจอเคสล่าสุดที่หนึ่งไปศาลมา บูลลี่เราแล้วลามไปยันลูกเรา คำแรกที่หนึ่งถามต่อหน้าศาลเลยก็คือ หนึ่งพูดกับเขาต่อหน้าศาลเลยว่ามึงด่าลูกกูทำไม ลูกกูไปทำอะไรให้มึง บรรยากาศแบบเดิมๆกลับมาไม่วุ่นวายดีเลยคุยทำไมจริงๆนะหนึ่งชอบนะแบบเนี้ยหนึ่งมองว่ามันโอเคดีอะได้ไลฟ์คุยกันเนาะได้ไลฟ์คุยกันพูดคุยกันตอบคอมเมนต์หนึ่งโอเคอะช่วงที่หนึ่งดังอะ ไม่มีความสุขเลย อ่านคอมเมนต์ไม่ได้คุยกับใครก็ไม่ได้ มันไม่มีความสุขหนึ่งพูดกับทุกคนเสมอว่าหนึ่งไม่อยากมีชื่อเสียงดัง ไม่อยากเป็นคนที่โด่งดังอยากอยู่แบบนี้เป็นคนธรรมดา หนึ่งใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้รู้สึกว่าบางคนก็แบบราศีไม่เหมือนคนมี100 ล้านเลยอย่างเงี้ย หนึ่งจะบอกว่า คนจะเป็นแบบไหนอยู่ที่ทำตัว เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่แต่งตัวดีดูมีราศีดูมีสง่าราศีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเงินอยู่ในกระเป๋า ติดหนี้เขาอยู่หรือเปล่าหนี้ยังใช้ไม่หมดหรือเปล่ากระเป๋าของปลอมหรือเปล่า แต่หนึ่งอยู่กับชีวิตจริง เสื้อกันหนาวที่หนึ่งใส่อยู่ตัวละ87,000จริงๆ แต่หนึ่งก็ไม่ได้นั่งบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเนี่ยกูใส่เสื้อกันหนาวตัวละ87,000ด้วยกูแม่งรวยนะเว้ย กูแม่ง หรูนะเว้ยมันความหรูหรามันไม่ใช่ชีวิตของเรา ความหรูหราความ luxury หนึ่งอยากมอบให้ลูก หนึ่งอยากให้ลูกอยู่ดีๆมีความสุขนอนที่ดีๆกินที่ดีๆมีสระว่ายน้ำมีของเล่นมีสิ่งของที่เขาอยากได้มีพัฒนาการที่เขาควรจะเป็น หนึ่ง มีความสุขนั่นคือความสุขจริงๆของหนึ่ง ความสุขของหนึ่งไม่ใช่การที่ หนึ่งแต่งตัวสวยไปวันๆความสุขของหนึ่งคือการที่ดูพัฒนาการสมาย skill สกายในแต่ละวันวันนี้ skill ไปหมวดภาษาอังกฤษอะไรแล้ว skill พูดภาษาจีนได้ไปกี่คำแล้วภาษาเกาหลีได้กี่คำแล้วนี่คือความสุขของหนึ่ง ขอบคุณนะคะ <laughs> ทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กผู้ใหญ่บางคนจริงๆจริงๆนะมันมีจริงๆมันมีจริงๆผู้ใหญ่รังแกเด็กมันมีจริงๆบางคนอายุแก่กว่าเราแก่กว่าแม่เรา ก็ยังทำตัวเหมือนเด็ก ใช้ชีวิตแบบป้าข้างบ้านด่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ลืมดูลูกหลานในบ้านของตัวเอง มี คนบางคน ก็เอาบรรทัดฐานของตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานชีวิตของคนอื่นมี ขอให้มีความสุขทุกวันนะคะขอบคุณนะคะเด็กเขาบริสุทธิ์ไม่รู้อะไรเลยใช่แล้ววิปัชรีเป็นรายแรกค่ะที่แม่หนึ่งอ่านคอมเมนต์พี่ทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณนะคะยินดีมากค่ะพี่มาเดี่ยวปล่อยผ่านค่ะปล่อยผ่านเลยค่ะพวกจิตใจต่ำปล่อยให้เขาจมปักอยู่แบบนั้นจริงๆคุณมีบุญมากค่ะเลยมาช่วยแบ่งปัน ใช่ใช่แม่พูดถูกจริงเนาะลูกเราเราก็รักใช่กำไรชีวิตค่ะใช้ไปได้มาเดินทางแรงใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเนาะคือมัน ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันอะเราจะเอาบรรทัดฐานชีวิตเราไปวัดชีวิตคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ถูกปะคุณมีความสุขกับการที่คุณได้แต่งตัวสวยคุณก็ทำไปแต่ความสุขของเราคือการที่เราได้เห็นลูกเราอะ ลูกเรายิ้มลูกเรา happy ลูกเรามีความสุขลูกเรา ได้กินของดีๆได้เที่ยวที่ดีๆได้มีพัฒนาการที่ดีอู้นี่ happy ที่สุดแล้ว ป้าข้างบ้านนี่คือนรกเลยนะคะอันนี้หนึ่งพูดจริงๆป้าข้างบ้านรู้ทุกเรื่องยกเว้นลูกหลานตัวเองป้าข้างบ้านติทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นลูกหลานตัวเอง หนึ่งจะสอนหนึ่งจะบอกแม่หนึ่งเสมอนะมามีอย่าติใครนะ มามีอย่าทำตัวเหมือนป้าข้างบ้านมามีอย่าไปว่าใครนะวันนี้หนูมีขนาดนี้มามีอย่าไปเหยียบใครนะ แม่อย่าเหยียบใครนะ คนเรามันมีขึ้นได้แล้วก็ลงได้เราเคยลงมาก่อนแล้วเราก็ขึ้นมาแต่เราอย่าเอาขึ้นของเราอะ ไปคาดคั้นให้คนอื่นเขาอยู่ต่ำกว่าเรานะ คนทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันหมด จะจนก็เป็นคนจะรวยก็เป็นคนตายมาก็เหลือแต่กระดูกเหมือนกันเอาเหี้ยอะไรไปไม่ได้เลยเหมือนกัน หนึ่ง ไม่รู้ดิ ถ้าคนรู้จักหนึ่งก็จะรู้หนึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหนึ่งเป็นมานานมากๆแล้วนิสัยแบบนี้ ขอบคุณนะคะ หนึ่งอุ้ยหนึ่งหลงลูกตัวเองเอาจริงๆบ้านหลงลูกมากแบบอุ้ยลูกฉันน่ารักนะแกอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแบบ ชอบอะ ชอบลูกตัวเองมากรู้สึกแบบอู้ทำไมกูโชคดีจังเลยวะกูแบบ หน้าตากูก็เหี้ยนะแต่ทำไมลูกกูแบบลูกมันน่ารักจังเลยรู้สึกเงี้ย จริงๆแล้วว่าหนึ่งมองว่าธรรมชาติของคนนะมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยความคิดด้วย mindset เนาะ ก่อนว่าคนอื่นก็ต้องดูแลก่อนคนนี้น้าน้ำไม่ได้ดูแลแค่ลูกนะแต่น้าน้ำดูแลหลานด้วย support อย่างดีขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่สาวอันนี้พี่สาวแท้ๆอยู่เลยนะคะนิรมนกมลวงศ์เนาะ คือหนึ่งอะดูแลหนึ่งตัวแค่เนี้ยนะหนึ่งตัวเล็กมาก สูง150น้ำหนัก30กว่า หนึ่งดูแลคนในครอบครัวร่วมๆ30คนเฉพาะญาติพี่น้อง หลานประมาณสัก15คน16คน ลูกน้องอีกเกือบ50-60ชีวิต ตั้งชื่อลูกน่ารักมากสกิลสมายสกายพัทรกิจพัทรวีพัทลิน <laughs> หนึ่งชื่อพีรดาพรสำเภา อันนี้เรื่องจริงอย่าเหยียบคนอื่นวันนี้เราขึ้นวันนี้เราขึ้นอยู่ เราขึ้นอยู่สูงปรี๊ดเลยแล้วเราก็เหยียบทุกคนไว้เพราะเราอยู่ด้วยความทะเยอทะยานหยิ่งทะนงว่าฉันไม่มีวันที่จะหล่นลง พอเมื่อเราลงมันจะมีสองแบบเมื่อเราขึ้นแล้วใช่ไหมเราขึ้นเรามีโอ้ใส่ทองเส้นใหญ่เดินเชิดในหมู่บ้านใครคุยใครทักกูก็ไม่คุยเชิดเชิดใส่ กับอีกแบบหนึ่ง เรามีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ป้าขายอะไรขายดีไหม ป้าเป็นยังไง พี่เป็นยังไงน้องเป็นยังไงทักทายพูดคุยคนอื่นตอนมี เมื่อเราล้มลงคนก็จะสงสารช่วยเหลือพยุงเราลุกขึ้นมายืน แต่เมื่อเราเป็นแบบเนี้ย อะไร มึงอะไม่มีปัญญาหาได้แบบกูหรอกอะไรเงี้ยถ้าเราไปด่าหรือไปเหยียดคนอื่น เมื่อเราล้มคนจะเหยียบย่ำซ้ำเติมสมน้ำหน้าด่าทอเรา หนึ่งกล้าพูดเลยว่าหนึ่งไม่เคยเหยียบใคร ไม่เคยเหยียบเลย แต่หนึ่งเป็นคนทำบุญกับคนไม่ขึ้น เลี้ยงไม่เชื่องทำบุญกับคนไม่ขึ้นนี่คือเรื่องจริง ถ้ามีจะขนาดไหน หนึ่ง บางคนทักมาแบบเฮ้ยแม่หนูอ่ะ บางคนเนาะเขาก็ส่งเรื่อง แบบเรื่องขอความช่วยเหลือมาให้เราอ่ะข้างบ้านรู้ดีข้างบ้านรู้ดีที่หนึ่งลองไปถามลูกเยนั่นลูกเยนี่ป้าข้างบ้านรู้หมดรู้หมดนะเหมือนติดกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านเขาอะ ไปได้กับใครไปไหนกี่โมงอะไรยังไง ใช้ชีวิตบางคนเนี่ยใช้ชีวิตโฟกัสที่ชีวิตคนอื่นพอเราโฟกัสชีวิตคนอื่นมากๆเราไปเสือกไปส่องเรื่องเขามากๆเราหมดเวลาในการพัฒนาชีวิตตัวเองไปเลยไม่รู้เลยว่าจะพัฒนาชีวิตยังไงเพราะมันอยู่กับชีวิตคนอื่นไปหมดแล้วอะมันไปหมดแล้วความ ข้างบ้านรู้ดีกว่าเราอีกจริงบางทีเรื่องในบ้านเราบางทีเรื่องในครอบครัวเรายังไม่รู้เลยนะป้าข้างบ้านรู้แล้วอะรู้แล้วรู้ก่อนเราอีก แต่บ้านตัวเองเรื่องจริงๆบ้านตัวเองนี่คือแบบโอ๊ยลูกเอาหรอลูกหลานฉันไปทำแบบนั้นหรอเอาหรอหลานฉันไปทำแบบนี้หรอเอาหรอลูกฉันไปทำแบบนั้นฉันไม่รู้เลย